ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เรื่องทบทวนสิ่งมีชีวิตพืชสัตว์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1โดย คุณครูพจนีย์ตั้งอิทธิโภไคยผู้รับผิดชอบวิชาวิทยาศาสตร์
สวัสดีค่ะพบกับ teacher ปานะคะ วันนี้ teacher ปาพาเด็กๆมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เป็นไงบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆได้ไปเที่ยวน้ำตกกันมาแล้ว สนุกไหมคะ เด็กๆได้เห็นธรรมชาติ เด็กๆได้เห็นต้นไม้ สบายตาเลยใช่ไหมคะ วันนี้ teacher ปาก็จะพาเด็กๆ ไปดูแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ใต้ทะเลกันนะคะ ว่ามีสัตว์อะไรบ้างที่อยู่ใต้ทะเล เดี๋ยวเด็กๆตาม teacher ปาไปเลยนะคะ
ปลาฉลาม เป็นปลากินเนื้อ มักล่าสัตว์น้ำชนิดต่างๆ เพื่อมาเป็นอาหาร ทำให้มันกลายเป็นสัตว์ที่ดุร้ายและน่ากลัว แต่รู้ไหม ยังมีฉลามบางจำพวกนะ ที่กินแพลงก์ตอนเป็นอาหาร แต่เราก็ยังกลัวมันอยู่นั่นเอง รูปร่างโดยรวมของมันจะเพรียวยาว มันจะมีซี่กองเหงือก5ซี่ ครีบของมันจะแหลมคม ครีบหางมันจะเป็นแฉกเว้าลึก มันมีจุดเด่นคือ ส่วนหัวและงอยปากที่แหลมยาว ปากของมันจะเว้าคล้ายพระจันทร์เสี้ยว และภายในปากของมันจะมีฟันที่แหลมสำหรับไว้ล่าเหยื่อนั่นเอง
It's a shark. It's a shark.
วาฬ วาฬเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก แม้จะอาศัยอยู่แต่ในทะเล มีรูปร่างคล้ายปลา แต่วาฬไม่ใช่ปลา วาฬหายใจด้วยปอด สามารถกั้นหายใจได้นานนับชั่วโมง ด้วยการเก็บออกซิเจนปริมาณมากๆไว้ จะขึ้นมาหายใจบนผิวน้ำ เมื่อปล่อยลมหายใจออกเท่านั้น ขณะปล่อยลมหายใจออก จะมีไอน้ำและฟองน้ำพ่นออกมาด้วย วาฬจะรูปร่างคล้ายปลา แต่หางของวาฬจะเป็นลักษณะแนวนอน ไม่ใช่แนวตั้งเหมือนปลาทั่วไป วาฬอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูง ออกลูกครั้งละ1ตัว
It's a whale. It's a whale.
ปลาหมึก ปลาหมึกไม่ใช่ปลา แต่อาจจะเป็นเพราะคนเห็นว่ามันว่ายน้ำเก่งเหมือนปลา เลยเรียกมันว่าปลาหมึก ปลาหมึกมีวิวัฒนาการมาจากหอย เป็นสัตว์ทะเลที่ไม่มีกระดูกสันหลัง มีขนาดใหญ่ เคลื่อนที่ได้รวดเร็วและว่องไว มีหนวดรอบปาก 4-5 คู่ บนหนวดมีปุ่มดูดเรียงเป็นแถว มีหน้าที่จับเหยื่อป้อนเข้าปาก
It's an octopus. It's an octopus.
ม้าน้ำ ม้าน้ำเป็นปลาที่มีรูปร่างลักษณะแตกต่างไปจากปลาชนิดอื่นๆ มีกระดูกหรือกล้างมาห่อหุ้มเป็นเกราะอยู่ภายนอกตัวแทนเกล็ด มีหางยาวเหมือนสัตว์เลื้อยคลาน เพื่อเกี่ยวยึดตัวเองกับพืชน้ำหรือปะการังในน้ำ ม้าน้ำมีพฤติกรรมแบบคู่เดียวตลอดชีวิต คือจะจับคู่อยู่กันเพียงตัวเดียว หากฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดมีอันเป็นไป ก็จะไม่หาคู่ใหม่ ตัวผู้จะเป็นฝ่ายอุ้มท้อง
It's a seahorse. It's a seahorse.
เต่าทะเล เต่าทะเลเป็นสัตว์เลื้อยคลานเลือดเย็นที่มีกระดูกสันหลัง ซึ่งมีวิวัฒนาการจนสามารถอาศัยอยู่ได้ในทะเลตลอดเวลา และตัวเมียจะขึ้นบกที่มีหาดทรายเพื่อวางไข่เท่านั้น คุณลักษณะของเต่าทะเล เต่าทะเลมีกระดองเป็นเกล็ดปกคลุมร่างกาย ซึ่งได้วิวัฒนาการให้มีลักษณะเหมาะสมแก่การว่ายน้ำ หัวและขาของเต่าทะเลนั้นไม่สามารถที่จะหดเข้าไปในกระดองได้ ขาทั้งสี่ข้างถูกพัฒนาให้แบน คล้ายพาย เพื่อช่วยในการว่ายน้ำให้ดียิ่งขึ้นกว่าเต่าน้ำทั่วไปที่มีแต่พังผืด
It's a turtle. It's a turtle.
ปูทะเล ปูทะเลเป็นสัตว์พวกเท้าป้องชนิดหนึ่ง อาศัยอยู่ในบริเวณน้ำลึก หรือขุดรูอยู่ตามชายฝั่งทะเล ในบริเวณที่น้ำทะเลขึ้นไม่ถึง ลักษณะของปูทะเล มีกระดองกลมรีเป็นรูปไข่ สีดำปนแดงหรือสีน้ำตาลแก่ ปูมี10ขา มีก้ามหนามแหลม ส่วนขาอื่นไม่มีหนาม ตัวผู้จะมีก้ามขนาดใหญ่ แข็งแรงกว่าตัวเมีย เลือดปูทะเลมีสีฟ้าใส เมื่อถูกความร้อนจะกลายเป็นสีขาวขุ่นคล้ายครีม ปูพวกนี้จะเจริญเติบโตด้วยวิธีการลอกคราบ ถ้าหากเป็นตัวเมียที่มีความสมบูรณ์เพศ ก็จะมีไข่อยู่ในกระดอง
Crab.
ปู
Crab.
ปู
หลังจากที่เด็กๆได้ไปดูสัตว์ใต้ท้องทะเลแล้ว มีสัตว์อะไรบ้างคะที่อยู่ใต้ท้องทะเล มีปลาต่างๆนะคะ วันนี้ teacher ปาขอฝากการบ้านให้เด็กๆระบายสีในหน้า 22 และ 23 ภาพแรกเป็นบริเวณชายหาด ภาพที่ 2 เป็นบริเวณแม่น้ำ ภาพที่ 3 นะคะ เป็นบริเวณป่าไม้ เด็กๆระบายให้สวยงามนะคะ แล้วส่งที่ครูประจำชั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปหน้านะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ